สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม เลขเด่นบางกอกทูเดย์ 5 9 2 8 0 7 4 เลขเด่นเดลินิว 5 2 9 6 3 0 7 เลขเด่นไทยรัฐ 1 6 3 5 4 แม่นมากขั้นเทพให้เลขเด่น 7 ชุด 2 ตัว 70 72 74 75 77 ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม เลขเด่นไทยรัฐ 16 เข้า 3 ตัวบน 116 เลขเด่นบางกอกทูเดย์ 17 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นไทยรัฐจัดเป็นชุด 2 ตัว 13 14 15 16 34 35 36 45 46 56 นำเลขเด่นเดลินิวจัดเป็นชุด 2 ตัว 23 25 26 27 29 20 35 36 37 39 30 56 57 59 50 67 69 60 79 70 90 นำเลขเด่นบางกอกทูเดย์จัดเป็นชุด 2 ตัว 24 25 27 28 29 20 45 47 48 49 40 57 58 59 50 78 79 70 89 80 90 นำเลขเด่นไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์มาเทียบชน มีตัวเลขชนกันทั้ง 3 เจ้าเพียง 1 ตัวคือ 5 นำเลขเด่นไทยรัฐเทียบชนกับบางกอกทูเดย์ มีตัวเลขชนกัน2ตัวคือ 4 5 นำเลขเด่นไทยรัฐเทียบชนกับเลขเด่นเดลินิว มีตัวเลขชนกัน3ตัวคือ 3 5 6 นำเลขเด่นเดลินิวเทียบชนกับบางกอกทูเดย์ มีตัวเลขชนกัน5ตัวคือ 2 5 7 9 0 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ